ข้าวต้นไม่สวยแมลงเยอะผลผลิตมันไม่ค่อยได้ใส่มาโพธีมานี่ก็ได้เพิ่มอีกครับผม
จาก 20 กระสอบปุ๋ยเป็น
เป็น 40
40 กระสอบปุ๋ยโอเค
ข้าวเต็มเม็ดเต็มหน่วยไม่มีเม็ดลีบอ่ะโอ้หนักหนักหนักราคาดีด้วยโอ้ผมทำมาแล้วต้องลองครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้นะคะเรามาอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ มาเยี่ยมชมแปลงนาข้าว เดี๋ยวเรามาพูดคุยกับคุณพี่เจ้าของแปลงนากันนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดี
พี่ชื่ออะไรคะ
ซื้อเขียนครับ
พี่เขียน
ครับ
ตรงนี้เป็นเขตพื้นที่อะไรคะเนี่ย
อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ครับ
อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์นะคะข้างหลังนี้แปลงนานี่กี่ไร่คะ
ครับผม 2 ไร่กว่า
2 ไร่เป็นพันธุ์อะไรคะเนี่ย
เป็นพันธุ์ข้าวเหนียวครับ
เป็นข้าวเหนียว2 ไร่
ครับผม
อายุเท่าไหร่คะตอนนี้
ประมาณ เดือนกว่าๆนี่แหละ
ประมาณเดือนกว่าๆก่อนที่จะมารู้จัก 4T เนี่ยค่ะพี่มีปัญหาอะไรบ้างคะในแปลงนาข้าวแปลงนี้
มันมีปัญหาอยู่แต่ว่ามันข้าวต้นไม่สวย
ข้าวต้นไม่สวยพวกแมลงพวกอะไรมี
ครับ พวกแมลงเยอะ
แล้วผลผลิตเป็นยังไงคะตอนนั้น
ผลผลิตมันไม่ค่อยได้เท่าไหร่
ไม่ค่อยได้ตอนนั้นได้กี่กระสอบคะ
20 ปุ๋ยเอง
โอ้ได้20 กระสอบปุ๋ยเนาะ
ครับ
เวลาที่เก็บเกี่ยวมาแล้วพอได้มารู้จัก
มาใส่
4T นี่เป็นไงบ้างคะ
มาโพธีมานี่ก็ได้เพิ่มอีก
ได้เพิ่ม
ครับผม
ผลผลิตเพิ่มจาก 20 กระสอบปุ๋ยเป็น
ครับผม เป็น 40
40 กระสอบปุ๋ย
ครับผม
เท่าตัวเลยนะคะเนี่ยแล้วลดการใช้ปุ๋ยไหมคะ
ลดครับผม
ลดเท่าไหร่ปกติก่อนมาเจอ
ลด
4T เนี่ยใช้ปุ๋ยประมาณเท่าไหร่คะ
นี่ประมาณ2 ไร่นี่ก็ใส่ประมาณ 3-4 ถุงเลย แต่ว่าเดี๋ยวนี้ใส่ถุงเดียวรองพื้น
อ๋อจาก 3-4 กระสอบเหลือกระสอบเดียว
นอกนั้นก็ฉีดอย่างเดียว ถุงเดียว
แล้วก็เสริมด้วย 4T ของเรานี่
โอเค
4T นี่ใช้ยังไงบ้างคะกับแปลงนาข้าว ผสมยังไงเอ่ย
ผสม1 ช้อน
1 ช้อน
20 ลิตร
ต่อน้ำ20 ลิตร
ครับผม
ฉีดพ่น
พ่น
ตอน
ตอนเช้าตอน7 โมงเช้า
เช้า 7 โมงเนาะมาฉีดพ่น ระยะห่างในการฉีดเนี่ยกี่วันฉีดทีหนึ่ง
อาทิตย์
7 วัน อาทิตย์หนึ่งก็ประมาณ7 วันฉีด1 ครั้ง ตลอดเลยไหมคะตลอดอายุข้าวเลยไหม
ไม่เนาะ พอตรงข้าวโตแล้วก็ประมาณอาทิตย์กว่าๆนี่แหละ
พอข้าวออกอาทิตย์กว่าๆแล้วก็ฉีดแล้วก็จากนั้นก็7
ฉีด
วันฉีดทีนึง
ครับ
ตอนช่วง
ก็หลัง
ข้าวผสมเกสรไม่ได้ฉีดแล้วพอหลังจากนั้นก็
ไม่ใช่
ออกรวง
เกสรร่วง แล้วก็ฉีด
อ๋อพอเกสรร่วงแล้วก็มาฉีดอีกทีนึง
2 ช้อนก็ได้
2 ช้อนพอเริ่มโตแล้วเนาะ
ครับผม
พอเริ่มโตก็เพิ่มเป็น2 ช้อนพอข้าวน้อยๆก็1 ช้อน
ครับ
ผลผลิตก็ได้แบบนี้เลยนะคะสุดยอดโอเค
ได้เยอะ ข้าวเต็มเม็ดเต็มหน่วย
ข้าวเต็มเม็ดเต็มหน่วย
ไม่มีเม็ดลีบอ่ะ โอ้โหหนักหนักหนัก
<laughs> หนักราคาดี
ราคาดีด้วย
ใช่สุดยอดสุดยอด
สีขายสุดยอด คนรับซื้อเขาว่ามันหอมดี
คน อ๋อคนรับซื้อว่ามันหอม
เขา หอม สีไปขาย
จาก สีไว้ขายนี่เขารู้เลยว่าแบบมันงามมันดี
แม่มันงอมหอม
หอม
ข้าวอะไรสวยจัง หอมด้วยหอม
<laughs> ข้าวอะไรคะ
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวโพธี
ภูพาน
ข้าวเหนียวภูพาน
แต่เอาภูทีมาหวานเอา มาฉีด
<laughs> เอามาฉีดข้าวสีขาย3 โล 100เขาไม่ติเลยเหรอคะ เขาเอาเลย
ว่าข้าวเม็ด
ไม่ต่อไม่อะไรเลย
ไม่
อืม
มันเม็ดใหญ่ไง
อืม
เม็ดใหญ่แล้วเม็ดขาวด้วย
งามงาม
จนว่าเจ้าของไม่ได้กินหรอก
<laughs> ทำไมคะ
ต้องทำนาปังกิน ข้าวนาปีนี่ขายหมดเลย
ซองหนึ่งนี่หมดซองไหมใช้ต่อไม่หมด600เราเนี่ยนะ600
ไม่หมด
บาทนะคะ ใช้ไม่หมดซองแต่ได้ผลผลิตเพิ่มขึ้นถึง2
ครับ
เท่าสุดยอดไหมคะเนี่ย
สุดยอดเลยเหลือนี่จะไปใส่นานู่นน่ะ
อ๋อ
นาไกลอีก
พอผสมเราเหลือเราก็ไปใส่นาอื่นอีกแปลงอื่น
แล้วก็ฉีดผัก เศษเหลือ ฉีดข้าวก็มาฉีดผัก
อืม
ผักสวยครับ
ผักงามด้วยเป็น
งามด้วยกรอบหวานกรอบ
<laughs> หวานกรอบเลย
ครับผมแตงเขาก็ ใส่เหมือนกัน
แตงก็ใส่อันนี้เป็นแปลงผักที่เหลือจากการฉีดโฟทีของนาข้าวนะคะใช่ไหมเนี่ย
ครับผม ใช่ใช่ใช่
ตลาดเขามาตัดเอาที่นี่เลยใช่ไหมคะ
ครับผมมาตัดเอา2-3 วันแล้ว
อ๋อ
เขาบอกก็ให้ปลูกเพิ่มอีก
ให้ปลูกเพิ่มอีกเพราะว่าอะไรไม่พอ
ครับ ไม่พอ
ของเราเป็นไงคะรสชาติ
รสชาติหวานกรอบ
หวานกรอบอร่อยเพราะว่าใช้โฟทีของเราแล้วมันมีสารไหมคะอันนี้
ครับอร่อย ครับ ไม่มี
ไม่มีปลอดสาร
ฉีดโพธีอย่างเดียวครับ
ขนาดตลาดเขายังมาเด็ดเก็บเอาตัดเอาถึงที่เลยนะคะ
เดี๋ยวนี้ตลาดเขาชอบ
ชอบแบบปลอดสารพิษเนาะ
ปลอดสารพิษเขาว่า
ใช่ดูนี่งาม
ดูดิ บวบอ่ะดูดิบวบ
โอ้โห
เขียว ลูก ขนาดต้นนิดเดียวเห็นไหมลูกอ่ะ
ใช่
นี่แหละ
นี่
เศษเหลือจากฉีดข้าว ก็มาฉีดเนี่ยฉีด
นะคะ
เนี่ยฉีดมะบวบนี่แหละแล้วก็ฉีดผักนี่แหละเขามาตัดเอาไปหมดแล้ว 4-5 นานเนี่ย 2-3 วัน เขาว่าหวานกรอบต้นใหญ่
สุดยอดเลยนี่ ต้นใหญ่
ต้นใหญ่ ต้นใหญ่ยำใหญ่
นี่ตัดไปสดๆเลยเนาะเนี่ย
ตัดสุดๆไปตัดมันไปเมื่อวานเนี่ย
ไม่ใช่เหี่ยวไม่ใช่อะไรนะคะอันนี้เป็นเขาตัด
เขาตัดไปที่ไหน
ตลาดเข้ามาตัด
ตลาดเขาบอกให้ปลูกเพิ่มเลย
มันดีแบบแปลงเราดีจนเขาให้ปลูกเพิ่มนะ
ปลูกเพิ่มเลย สวย
โอ้โห สุดยอดอ่ะ
ต้นใหญ่เขาบอกว่าต้นใหญ่ลำใหญ่
ขายง่าย
ขายง่ายเขาว่าขายง่าย
ใช่
เขาว่ามีเท่าไหร่เขาหมดเลยเขารับหมดเลย
อ๋อนี่นะครับเกษตรกรที่ปลูกผักปลูกอะไรลองนำไปใช้นะเพราะว่า
เนี่ยใช้ผู้ทีนะครับ
ขายง่ายได้ราคาดี
ปลอดภัย ไม่มีโรคมีภัยครับ ฉีดก็ไม่ต้องใส่ ปอก ปากของอะไรเลยฉีดเอาหันจะสบายเลยหน้าสบายเลย
สบายสบาย
แตงก็เจ็บทุกวันเนี่ยแตง เนี่ยอยู่ริมเนี่ยเก็บทุกวัน
โอ้ เก็บแตงทุกวันด้วย งามเนี่ย
ตอนนี้มันยัง ไม่ได้ลด มันก็เฉาไปหน่อยนึงแต่ตอนเช้านี่โอ้สวย
เหลือจากหนึ่งซองเนี่ยเราฉีดได้หมดเลย
ครับผม ครับผม
งามหมดทุกอย่าง
งามหมดทุกอย่างเลย
4T ฉีดได้ทุกกับพืชทุกชนิดเลยนะคะ
ครับผม
แล้วจะใช้ต่อไหมคะ
ปลอด ใช้กับ
เป็นไง
ใช้ต่อไปเรื่อยๆเลย จน หาไม่หมดเลย
<laughs> อยากฝากอะไรถึงพี่น้องชาวนาที่ปลูกข้าวเหนียวอยู่ตอนนี้คะ
โอ้ครับใครอยากสบายแล้วก็อยากได้ข้าวสวยข้าวงามอยากได้เพิ่มแล้ว พื้นผลเอา งาม มาใส่ตรงนี้เลยครับ ได้ดีครับ
ได้ดิ
ผมผ่านโอ้ผมทำมาแล้ว
ต้องลอง
ถูกต้องลองครับ ไม่ลองไม่รู้
วันนี้ยังไม่ต้องเชื่อก็ได้แต่ว่าต้องลองด้วยตัวเองก่อน
ครับต้องลองตัวเองก่อนครับ
วันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณพี่มากนะคะที่มาแบ่งปันประสบการณ์ดีๆสำหรับ 4T ของเราขอบคุณค่ะ
ครับผมครับผม
ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ
4T 4T เกษตรอินทรีย์สินค้ามาใหม่
นั่นน่ะสิ
เกษตรกรทั่วไทยอละวาเกษตรกรทั่วไทยฉีดพ่นทางใบเรามาใช้โฟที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 เกษตรอินทรีย์สินค้ามาใหม่ เกษตรกรทั่วไทยอละวาเกษตรกรทั่วไทยฉีดแล้วยาวใหญ่เรามาใช้โฟที บ้านพี่ก็ฉีดกันแล้วอยากเชิญน้องแก้วมาลองฉีดบ้างฉีดบนฉีดกลางฉีดล่างฉีดบนฉีดกลางฉีดล่างถ้านวลน้องว่างเรามาช่วยฉีดกันวันเสาร์หรือวันอาทิตย์ไม่ต้องไปคิดฉีดได้ทุกวันฉีดเช้าจะได้ผลดีฉีดเช้าจะได้ผลดีฉีดด้วยโฟทีโตสุดสายพันธุ์โฟทีโฟทีโฟทีเกษตรอินทรีย์สินค้ามาใหม่เกษตรกรทั่วไทยอละวาเกษตรกรทั่วไทยฉีดแล้วยาวใหญ่เรามาใช้โฟที